อ่ะ
สวัสดีครับผมนาย Patiwat Suksida ครับ
สวัสดีครับผมนายพธนวัฒน์
นี่ครับขั้นตอนแรกเราจะเปิดไฟเลี้ยว
ด้านขวา
ด้านขวานะครับเนี่ยครับขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะเปิด
เตะเตะเตะ
แต่นะครับเป็น
แต่ตีกับตี
ตีตีอ่ะ
แต่ตีกับตี
ครับ ต่อไปนะครับ เราจะเปิดไฟเลี้ยว
ไฟสูง
เอาไฟเลี้ยวด้านซ้ายครับ
ไฟไฟเลี้ยวด้านซ้ายห้าสี่
ติดแบบ
ไฟเลี้ยวด้านซ้ายไม่ติดนะครับ
ไฟสูง
ต่อไปเราจะเปิดเปิดไฟสูงนะครับ
บอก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 ไฟต่ำไม่ติด
พี่มาดูดิ
นี่ครับ ไฟสูงติดแล้ว สวิตช์ไฟต่ำเสียนะครับ ต่อไป
ไฟ
เป็นเป็นเป็นไฟท้ายครับ อัน อันนี้จะเป็น เป็นไฟเลี้ยวด้านซ้ายนะครับ
สักติดไม่ติดไม่ติดอ่ะ
เราขาดเลยทำไมแล้วดิ
อันนี้เลย
เดี๋ยวมันไปแล้วเอาใส่เลยกูอ๋อติดแล้วนะครับ
ใช่ไหม
โอ้ยผมขยับหน่อยเลยขยับมารูมันสดครับนี่ครับติดแล้ว ต่อไปจะเป็นไฟเลี้ยวด้านขวาด้านขวานะครับ
ใช่ไหม
นี่ครับติดแล้ว
ใช่ใช่
ติดแล้ว
เห็นแล้ว
จะเช็ดอันนี้ไงออกบอกวะเนี่ย
ไม่เอา
ลองไม่ต่อ
ออกอยู่ไหมเดี๋ยวเอาละหาอะไรคัดคัดออกให้หน่อยนะ
ครับครับรัดรัดเส้นหัวเลย
หอม
หอมชุยเป็นไงอัดคลิปยังไง
ติดแล้วครับ
อยากอยาก
ไม่ติด
ไฟเลี้ยวด้านขวาไม่ติดนะครับ ต่อไปเป็นนะครับ ด้านไฟ
บอกไฟบอกไฟเบรกต้องใช้ไฟ
นี่ครับ
ต้องไฟ
ไฟไฟเบรกต้องใช้ไฟจากแบตเตอรี่นะครับถึงไฟถึงถึงเราจะรู้นะครับว่าไฟติดหรือเปล่า ต่อไปเป็นไฟไฟหน้าครับ
เดี๋ยว
ลอดลอดไฟเลี้ยวด้านด้านซ้าย
ไฟด้านซ้าย ฝั่งนี้มันไม่ติดเลยไฟเลี้ยวด้านซ้าย
ฝั่งนี้มันไม่ติดนะครับ
แล้วก็ฝั่งขวา
ฝั่งฝาก็
ติด
ฝั่งฝาติดนะครับ ต่อไปเป็น
บอกไฟหน้า
นี่หลอด
ไฟหน้า
หลอดไฟหน้าต้องใช้แบตเตอรี่นะครับ ถึงจะสามารถวัดได้นะครับ ว่าไฟติดหรือเปล่า
อันนี้ อันนี้ไฟหน้าปัดนี่ต้องใช้แบตเตอรี่ครับเพราะสายข้างหลังขาด
ไฟข้างหลังมันค่าครับ แล้วเราก็ไม่มีไฟจากแบตเตอรี่มาด้วยมาเนียนๆไม่ต่อไปเป็น
ติดแล้ว
ต่อไปเป็นสวิตช์กุญแจนะครับ
สวิตช์กุญแจนะครับ นี่นะครับ
อันนี้เปิดนะครับ
มาเลย
อันนี้ปิดครับ
จิ้ม อะ
พอครับ